ทีนี้เรามาดูกรณีศึกษาในประเด็นที่3ครับ พยานหลักฐานที่เกิดขึ้น จากการหลอกลวง ถ้อยคำของบุคคลที่เกิดจาก การหลอกลวง มันก็ต้องห้ามไม่รับฟังเป็นพยานหลักฐานเหมือนกันตามความในมาตรา226แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ในกรณีดังกล่าวนี้นะครับให้เราแยก ระหว่างการหลอกลวงนะการหลอกลวงที่เราแยกออกมานี้ต้องมีเจตนาที่จะหลอกลวงหมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่ารู้อยู่ว่าเรื่องนั้นไม่จริง นะครับ แล้วไปแสดงให้ผู้ต้องหาเขาหลงผิด แบบนี้นะครับจึงจะเป็นการหลอกลวงและ ทำให้การสอบปากคำนั้น เสียไปเพราะมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ถ้าพนักงานสอบสวนเขาไม่รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นผิดเพี้ยนไปจากความจริงประการใดนะครับ เขาสำคัญผิดไปว่าเป็นเรื่องจริงแบบนี้นะครับและแสดงหรือว่าบอกไปกับผู้ต้องหาอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่เป็นความจริงหรอกแต่เขาไม่รู้นะครับพนักงานสอบสวนไม่รู้แบบนี้นะครับก็มันจะไม่ใช่การหลอกลวงตามความในมาตรา226นะ การสอบปากคำแบบนั้นก็ไม่เสียไปนะครับ มาดูคำพิพากษาฎีกานะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 589/2484 ครับเก่านะครับแต่เก่า <laughs> เก่าแต่เก่า คดีนี้ครับพนักงานสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนบอกกับผู้ต้องหาคนหนึ่งว่า มีผู้ร่วมกระทำความผิดคนอื่นเขารับสารภาพนะครับและปลักปลำผู้ต้องหาแล้วทั้งที่เขารู้อยู่ว่าไม่เป็นความจริงแต่ประการใดนะครับ ผู้ต้องหาจึง จนตรอกให้การรับสารภาพและซัดทอดผู้ต้องหาคนอื่นบ้าง แบบนี้ถ้อยคำที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากการหลอกลวงของพนักงานสอบสวนต้องห้ามไม่ให้รับฟังตามความในมาตรา226แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ แต่ครับยังไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าพนักงานสอบสวนไม่รู้ว่าเรื่องนั้นไม่จริง แต่ตำรวจคิดว่ามันจริงนะครับจึงพูดไปแบบนั้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่การหลอกลวงนะครับตามตัวอย่างก็ไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ 924/2544 ครับ คดีนั้นนะครับโจทก์ไม่ใช่โจทก์วินิจฉัยนะครับคดีนั้นศาลฎีกาวินิจฉัยว่าโจทก์ฟ้องว่าจำเลยขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำเลยต่อสู้ว่าเป็นเพียงผู้โดยสารไม่ใช่คนขับจำเลยเป็นเพียงผู้โดยสารไม่ใช่คนขับนะครับ ทีนี้ครับ ไอ้ผู้ตายอ่ะเป็นคนขับจำเลยก็เป็นเพียงผู้โดยสารก็ไม่ใช่คนขับแต่คนตายอ่ะเป็นคนขับนะ โจทก์นำสืบบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนของจำเลยที่เขายอมรับต่อพนักงานสอบสวนว่าเขาเป็นคนขับนะมาเป็นพยานหลักฐานสำคัญในคดีนี้ ซึ่งปรากฏข้อเท็จจริงในคดี ว่าก่อนที่จำเลยจะให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนว่าตนเป็นคนขับนั้นจำเลยถามพนักงานสอบสวนก่อนแล้วว่า ผู้ตายที่นั่งอยู่ในรถ นะครับตายไหม พนักงานสอบสวนตอบว่ายังไม่ตาย ยังนอนร้องเพลงอยู่ที่โรงพยาบาลยังนั่งยิ้มอยู่กับพยาบาลนะครับ ตามที่พนักงานสอบสวนคิดว่าเป็นแบบนั้นคือพนักงานสอบสวนดูอาจจะดูบาดแผลแล้วนะครับ ซึ่งความเป็นจริงปรากฏว่าผู้ตายนั้นเขาได้ตายไปก่อนแล้วนะครับ จำเลยพอรู้ว่า ผู้ตายนั้นเขายังไม่ตายนะครับ เขาก็ให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนขับเลย นะ ในกรณีนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยนะครับ คำให้การรับสารภาพของจำเลยก็รับไปว่าเขาเป็นคนขับ แต่ถ้าหากว่าจำเลยรู้ว่าผู้ตายไม่ตายเขาก็อาจจะปฏิเสธก็ได้ แบบนี้นะครับศาลฎีกาฟังว่าไม่ถือว่าเป็นการหลอกลวงหรือว่าจูงใจให้จำเลยรับสารภาพโดยไม่ชอบ ตามความหมายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226 นะครับ จึงไม่ต้องห้ามไม่รับฟังตามบทบัญญัติดังกล่าวนะครับพยานหลักฐานดังกล่าวเนี่ยบันทึกคำให้การของเขาเนี่ยสามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้นะครับ ที่พนักงานสอบสวนแจ้งเขาไปว่า ไอ้คนที่นั่งมายังไม่ตายหรอกเพราะว่าตอนที่เขาไปช่วยนะครับเห็นเขานั่งรถ มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือเขาไปนะครับนั่งไปในรถไม่ได้นอนพังหาบไปก็ไม่น่าจะตายแต่ปรากฏว่ามันตายนะครับทีนี้จำเลยเขาก็ใจว่าถ้ายังไม่ตายมันบอกเลยว่าใครขับ เขาก็เลยรับสารภาพเลยว่าผมไม่ขับ แต่ถ้าหากว่าจำเลยรู้ว่าคนที่ไปกับเขานั้นตายก็มันไม่มีใครรู้เห็นว่าใครขับถูกไหมก็ไปกันสองคนนี่ ประมาทรถพลิกคว่ำแล้วอีกคนหนึ่งตาย ก็ซัดไปคนตายถ้าว่าคนตายคนขับตัวเองจะได้พ้นผิด อย่างเงี้ย แต่บังเอิญว่า พนักงานอัยการเขาก็กล่าวอ้างบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนของจำเลยในคดีนี้บอกว่าเอ้ยไอ้จำเลย มึงเคยรับสารภาพมาแล้วนี่ว่าในชั้นสอบสวนอยู่ในชั้นศาลมาพลิกลิ้นได้ไงวะ ไม่เชื่อนะครับเอาบันทึกคำเบิกความในชั้น สอบสวนมาที่เขารับสารภาพต่อพนักงานสอบสวนทีนี้ทนายจำเลยเขาก็แย้งอีก ทนายจำเลยก็แย้งว่าเฮ้ย บันทึกคำให้การชั้นสอบสวนนั้นนะครับเป็นพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต้องห้ามไม่ให้รับความตามความในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา226นะครับอัยการไม่รู้มั้ง ทนายก็บอกแบบนี้นะครับ แต่ศาลบอกว่า ทนาย เยอะนะ ไอการที่พนักงานสอบสวน ตอบคำถามของจำเลยในคดีนี้ไปว่าคนที่นั่งมาด้วยไม่ตายเพราะพนักงานสอบสวนก็มีความเชื่อว่ามันไม่น่าจะตาย ตอนที่นั่งรถไปมันยังยิ้มไปเลย มันตายได้ไงวะอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อว่ามันตายเขาเลยบอกไปว่าไม่ตายไง เพราะฉะนั้น คำให้การรับสารภาพของจำเลยในคดีนี้ในชั้นสอบสวนนั้นจึงเป็นคำให้การที่ปราศจากการขู่เข็นหลอกลวงใดๆทั้งสิ้น จึงไม่ต้องห้ามไม่รับฟังตามความในมาตรา226แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตในเรื่องการหลอกลวงนะครับ การหลอกลวงอาจกระทำโดยพฤติกรรมนะโดยไม่จำเป็นต้องแสดงข้อความอันเป็นเท็จโดยตรงก็ได้ อย่างเช่นครับ การทำอุบายล่อให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งกระทำการหรือสนทนาด้วย แล้วมีการลักลอบบันทึกภาพบันทึกเสียงของบุคคลนั้นไว้ โดยที่ไม่มีเหตุสมควรหรือความชอบที่จะกระทำการดังกล่าวได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่บันทึกภาพบันทึกเสียงของบุคคลดังกล่าวไว้ จึงอาจเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยการหลอกลวงด้วยวิธีที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ต้องห้ามไม่ให้รับฟังนะครับมันจึงต้องห้ามไม่รับฟังตามความหมายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตรา226นะครับ ก็อย่างเช่นคำพิพากษาฎีกาที่ 214/2553 นะครับ คดีนี้นะครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่าจำเลยไปที่บ้านของวอแหวนพร้อมกับทนายความและเจ้าพนักงานตำรวจอีกคนหนึ่ง นะ เมื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเบิกเงินของบอใบไม้และการใช้กระแสไฟฟ้าจากโรงงานของจำเลย โดยเจ้าพนักงานตำรวจที่ไปด้วยได้แอบบันทึกเหตุการณ์ทั้งภาพและเสียงไว้นะครับพฤติการ การบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวจึงเป็นการลักลอบกระทำก่อนวันที่จำเลยจะอ้างตนเองเข้าเบิกความเป็นพยานเพียงแค่1วัน เพราะอะไรครับเพราะเขาต้องการจะได้ข้อมูลที่แอบบันทึกไว้นี่แหละเนื่องจากว่าจำเลยนั้นฉีกเอกสารที่ว่าจ้างบอใบไม้ก่อสร้างโรงงานทิ้งไปแล้ว จึงพยายามหาหลักฐานใหม่แบบนี้นะครับข้อมูลดังกล่าว จึงเป็นพยานหลักฐานที่จำเลยทำขึ้นใหม่นะครับ เป็นพยานหลักฐานที่จำเลยทำขึ้นใหม่ ด้วยการทำเป็นเขาเรียกอะไรเสแสร้งนะครับไปพูดดีกับวอแหวน แล้วลักลอบบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ แบบนี้นะครับถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบต้องห้ามไม่รับฟังตามความหมายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับมาตรา226นะ เกิดขึ้นโดยไม่ชอบ นะ ต้องห้ามไม่รับฟังเป็นพยานหลักฐานนะครับตามความหมายของมาตรา226ครับ อยากจะให้ข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการบันทึกภาพบันทึกเสียงนะ ถ้าเป็นกรณีการที่บันทึกเสียงจากการที่คู่สนทนาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบันทึกภาพบันทึกเสียงของคู่สนทนาอีกฝ่ายหนึ่งไว้ โดยไม่ได้รับความยินยอมนะครับถ้าเป็นการกระทำในพฤติการที่มีเหตุสมควรนะหรือว่าความชอบธรรมก็สามารถกระทำได้ย่อมถือว่าเป็นการกระทำที่มันชอบด้วยกฎหมาย เพราะคู่สนทนาทั้งสองฝ่ายต่างก็มีสิทธิ์บันทึกข้อมูลการสนทนาของตนกับคู่สนทนา ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นกรณีของการหลอกลวงหรือกระทำการอันไม่ชอบจึงไม่ต้องห้ามไม่รับฟังเป็นพยานหลักฐานนะครับอันนี้ไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ 4674/2543แต่ถ้าหากว่าเป็นการลักลอบบันทึกนะครับเป็นการลักลอบบันทึกการสนทนาโดยไม่มีเหตุผลสมควรนะครับที่จะกระทำได้ ก็ถือว่าเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานด้วยวิธีการอันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อใช้ภาพและเสียงของผู้ร่วมสนทนานะครับเป็นพยานหลักฐานของตนแบบนี้ถือว่าเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงต้องห้ามไม่รับฟังตามบทบัญญัตินะครับแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/1 วรรคแรกนะครับไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ 2283/2555 นะครับ นะเกี่ยวกับการ แอบบันทึกภาพแอบบันทึกเสียงนะครับ